พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ปลาดุกน้อยตัวหนึงนี่
<laughs> มายามมองแต่เศร้าๆ บ่ได้จักโตมือนี่บ่มาน แล้วก็มายามมองหน่อยนี่
นี่แหละ
ย่านแตนพี่น้องเอ้ย ปากบ่ดังบ่ได้ เพิ่นตึกจะดุ้ง ดุ้ง ตัวนั้นบ่อนน่ะ มันคือบ่อนดูเถอะวะ ใจ บ่ใจฮ้อนบ่ยายตึกจะดู ย่างไปเรื่อยๆ พยายามมองได้แต่ตัวน้อยมื้อนี้ ตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ควายแล้วบ่ควายมันสิอันนั้นล่ะเยอะเพแว่เพแว่อยู่นี่ ฝนบ่ตกอีกมันเปียกมันบ่ไปก็ดอก ถึกจะไปนะ ถึกปลาขับของ บ้านอยู่ได้ดอนนี่มันเป็นได้ได เออ มันใจฮ้อนโพดละมา นั่งอยู่หันแล้วใจฮ้อนโพดละมา นั่น ไปอีกแล้ว ถือปลาดุกอีกแล้วแต่ตายแล้ว โอ้ตัวนั้นคือบ่อนใหญ่ดีว่ะ บ่อนใหญ่แท้เนาะ มองใหญ่เนี่ยบ่ถือเลยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย มองยี่สิบดาง ได้ปลาสองโต มองหน่อย ตายแล้วตัวนี้ ปลาดุก ไปลงไปลงไปอย่าไป อย่าไป สงสัยบ่ทันมาดอกมันยากนั่นร้านมันอยู่มันต้องมาไว้สวยๆ จักว่านี่มาสวนข่อยข่อยว่าไปละแม่ มาพอแห้งแหละสะดอก มาผู้เดียวเมื่อวานนี่แหละยกดูเลยได้อยู่ได้ บ่อนขนาดได้มองว่านั่นเจ้า อากาศคือดีใช่ปะ สดใส พ่อบ่มาทำข่อยบ่อยากมาถ่ายวิดีโอให้เพิ่น <laughs> บ่ถ่ายวิดีโอหรือบ่มาแล้วถึงแล้วพี่น้องเอ้ยปรากฏ ป้าเมียงป้าอะไรไก่บ่ คือจะดุ้งนะ
โอ้คักบ่แน่สิ
โอ้ยจุ่มละไปจุ่มละไปสงสัยจะบ่ได้ดอก ใจห้อนโพด
กดกดกด
น้อยมื้อนี้เนาะวานนี่ตัวใหญ่พี่น้องปรากฏ ว่า โอ้มีหยังสะน่ะ บ่อนใหญ่เด้ ใครจวดๆ โอ้ยน้ำคุณอยู่นี่ก็มาตึกนี่แล้วหึงๆมันก็ยังละได้ ตึกจะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อ บับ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 บ่ถือ เอาตีงน้ำเนาะ มาเมื่อคืนนี่ถือกุ้งบัดละลายบ่
จะก็ได้โลด
โอ้ ได้เป็นโลพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ แต่ละไปแต่จะอ่อนเนาะ
เอาบางบ้านกับสับกัน
โอ้
มองอันแง่มองห้าซื้อทันแหละเพิ่มกันนั่นแหละ
โอ้
แต่ไม่ได้ฮอดได้อะ ตรงน้ำโตดนะมันโคกมันไปไม่ได้
ไปเอาดอนนั่นแหละ
ก็อึ้งไม่ได้ปลายังหวาน
ปลาไหลไก่
น้ำมันเบิ่งบ่ เห็นแต่มันยกให้เบิ่งอยู่นี่
ปลาไหลไก่น้อยละมามันบ่ถือดอกตัวใหญ่ เออลักอันนั้นแล้ว กูจักบ่มองลง เอามาถือข่อยว่าแล้วมาดอนเก่านี่นะมันบ่อนดุ แต่ต้องใจเย็นๆได้แหละ นี่นะดอนนี่ บ่อนดุ มันเลิกสำใดบ่เฮ้ยบ่เลิกนะเฮาลงอยู่เมื่อวานนี่ ว้าวมองเด้อโอ้แตนเด้อ
ได้เดี๋ยวนี้มือ
แต่ว่าอย่ามาใกล้ดอนตอกุดนี่หรอบ่ ทิมไปซ้ายทิมไปทางผู้กับมองเจ้าของเนาะ
ทางนี้
โอ้ยอยากให้ยกบลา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 บให้เขาเบิ่งดิเนาะ ไปหวยไผ่จะเครือแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยขอยต้มจะไปเลยว่ะ
เขาบ่พาไปบ่
มื้อนี้แห้งเป็นตะได้บ่
แม่ แม่โอ้ผมว่าได้ถ้าได้ไปสิเอ้ยเขาไป หลังจากมันไปบ่ไปจะเครือ
ว่ามื้อนี้แหละเอาไปเอาป่าบ่เห็นจักโต
อันนั้นได้ปฏิบัติ ปลา ปลาเหลวปลานั่นไหน
โอ้มันเป็นปลานาเนาะ
อืมแล้วกับปลาเชื่อปลาแต่คอยแต่ต้มจะไป
ไปเลยเนาะ เบิ่งเต้นจ้ะ
โคตรจะหลอกไป
มันเว้าอยู่ได้จะเลาะ จะเลาะมันเว้าอยู่ได้คันเป็นฝนตกแห้งหรือไปหวยไผ่
นั่นแหละโตมันไป
ออกหรอก มันคือขยายเลยบ่ มันบ่ได้อยู่ห้างเลยเฮ้ยอยู่ไผอยู่มันเลย
คนซ่าแต่พี่ฮอดพุ่นแล้วมันไปเมื่อนั้นน่ะได้
นี่
มื้อนี้ให้คิดได้ของคนแห้ง มื้อนั้นคนบ่แห้ง
ไปน้ำไผ่สามือน่ะ
ไป
ชุมเจ้าน่ะ
ไปมันคอย
มือนี้เพิ่นบ่พาไปเนาะ
นั่นแหละ บ้าน
จมก็ยามแล้วจมแต่พาไปอยู่
สวยยามมองใส่มองให้
มาส่งข่อยไว้แล้วก็ไปยังบ่ว่า ว่าอะไรไกลคือบ่ถึงเนาะมันเห็นบ่ คือมันขึ้นแต่เมื่อคืนนี่บ่ ถือว่ายังเคยพะดุปลาไก่แหละตายพร้อมบาด ขึ้นสุดแล้วบาด มันหลายแตนมันหลาย ลี่ก็ยาก นี่มีหยังสะบอนนะ เข้มจะดุ้งนะ บ่แม่นจดออกแล้วบ่ อ้าวเพิ่นเฮาบ่เห็นอันนี้ปลาบอนอยู่กับตัวจะดุ้งสงสัยมาหั่นละตื่น อืมมันยังเห็นอยู่บ่น้ำคือใสเนี่ยคุณ อ้าวดึก
ตามลงหัน
ดึกไปมียังอีกเด้ ปลาเลยไก่
เงาเลยว่าสิขึ้นขึ้นโคกนั่นน่ะเมื่อคืนตามลงน้ำ
ว่าเอาไว้ให้กาหั่นแหละ เห็นดองเด้เนาะ จุยแต่ละงามบัดดอง จะดุ้งห่างบ่ยกบ่ทันบ่โอทีบ่ ทำไมอีง่างเสือไปหวยสมบัติทานพุ่นจักได้บ่ได้แล้วเขาคู่มือ มือใดก็ไปตั้งแต่ตีสี่ลุงสีว่ะ
กองขึ้นนี้แล้ว กองมันขึ้น พูด
ที่เมื่อไง
เมื่อแล้วบัดนี้แล้วอันนี้ก็เมื่อน่ะ
อย่างนึงสองหลัง
ขันจ้าเลาะนั่นแหละทู่นะเด้อ
จักแล้วทำมันบ่ได้มักกับ จะดุ้ง ถ้ามันบาเรศเขาได้หลายเลยไปเฮ็ดมาซื้อมาเฮ็ดปลาแดกมันวะ นั่นน่ะ บ่อนดีแท้
ตอนนี้
แน่ให้ปลาดุกละเด้อ โอ้ยยังให้ถือได้จะดุ้งเอ้ย ถือปลาดุกแล้ว
มองอย่างลูกศิษย์
สี่เส้นคง
มองสี่เซต
ถ้าว่าจะว่านจะไปชื่น
มันเห็นบ่คือมาบ่อนพี่เจอตลอด จะดุ้งมานี่ไปไปหันไอ้สารน่ะลุงแดง ลุงแดงผมบอกเอาจะนั่นได้มาเอาสวิงได้
ดูแดง เห็นอยู่ในป่ามันโดด
บ่ อยากมาใกล้ใต้แต่แต้นได้นี่ก็ได้มันสิเมียนเอาไหลบ่ทันดิ แล่นบ่ได้และตูนน้ำ <laughs> บดจดจักเถื่อเด้จะดุ้งนี่ บ้านเฮาบดอึดเนาะ บ้านเขาผาดยกแต่ละเทื่อหนึ่ง บ่ได้หน่อยๆเด้ มาแต่เด็กๆพร้อมเพิ่นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออมีเด็กนะ
เห็นอยู่ที่เรามา
บ่มาอันทุกข่อยเห็นน่ะมาแหละมาเลยมาพี่เลยบอก
เรากับพี่พยายามมองคู่ เธอผมไปเสื้อรัดน้ำแต่ละรถ
<laughs>
พี่ติคือเดี๋ยวที่รัดน้ำ
ไปรัดน้ำเดี๋ยวข่อยเว่าว่ามันสิมา ไปแต่คืนนี่แหละ
หมุนหรอกมึงจะหมุน โซ่เถอะ
ถือตัวหนึ่งก็คือสิฟืนได้แต่ดุง น้ำก็ไหลทางมานี่ก็มาเห็นมาดอนนี่ก็บ่อนดู แม่แม็กนะเอาแต่พุ่นบอกมันว่าได้หลายนะ
มา
ทุกข่อยแบบว่าได้ขึ้นไปเด้เอาเลาะนี่
ว่ามีแม่กับพ่อแม่กับมัน
ในปลานวลจันทร์สามโตหวาน
ปีนึงสี่สองขาดมา
เออเขามาอยู่เด้อเรือลูกไฟฟ้า
ยัก
อันนี้ก็ยังโปมาเด้อ
เออไม่แต่พกพา
มันบอกคักน้ำจะดุ้งทีนี่ล่ะ จะดุ้งทีนี่ล่ะ
ไก่
อืม
ทางให้ไกล
คุณบอกขี่พงคุณบอก มันเลิกบ่ดอนน่ะ บ่บ่อยากมาถ่ายรูปซะโอ้ยข่อยบ่มานำแล้ว สองมือสามมือแล้วได้ข่อยมานำมัน มามื้อนั้นก็พบ มามื้อนั้นก็พบตาแดงน้อย ลงไปนำเลยบ่เฮ้ยเพิ่นว่าโอ้ยก็ลงเลยเนาะ บ่ลงมันก็บ่ได้รูปจักรูปเลยสิดอก
สมน้ำสอดเบิ่งว่าแต่ว่าแต่เป็นกำกำอยู่บ่นี่หยังนะ เป็นแต่ โตเล่นโตอยู่บ่นี่บ่มีนะ
บ้อนพุ่นน่ะบ้อนใส่เฮาพุ่นน่ะ ว้า
โอ้ย
ว้า คือปิ้นไปนี่น่ะ ถือกุ้งแต่ละจะอ่อนเนาะ แต่ละปวด เอาบัดได้กับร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 ับเด้กุ้ง
เรียกไปนี่ได้อยู่กับกระดูกกระดูก
ใช่
ไปเนี้ยไปเนี้ย
ยากแต่มองนั่นแหละหันดิ
ผมบ่ขึ้นผู้
ยากแต่มองขี้ยากอันนั่นแหละ น้องอันนั้นก็คากได้คอยว่าสื่อน่ะ
สั้น เงียบน้ำน่ะมันสั้น
แต่ว่าเจ้าสิไปบ่ได้ดอนหินนี่
มีผลก็ต้องได้ลื้อจะดุง
ฮือได้ฮือไปแล้ว
ไปได้อยุแต่ต้องได้ลื้อจะดุง
ก็กินนี่แล้วจนมันมาเอาหุ่น ลังเทือมันก็ถือได้คำเฮาบ่ปากนะ
น้ำบ่ไหลซ้ำนี่นะว่าบาดนี่เนาะ
อืม น้ำน่ะหน่อยกว่านี้
ปลาก็ขึ้น
ถือเด้อพี่น้องเด้อนั่นเด็ดปลากดตัวนั้นโอ้
เลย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 
มองใหญ่บ่ถือถือมองน้อยก็เอาโลด ดีกว่าฟาว
มาถือตัวน้อยนะ
ปลาใหญ่บ่ถือก็เอาปลาน้อยนี่แล้ว
สูสุดเด้นี่ก็ใส่ปากน้ำ
<laughs>
ใส่ปากน้ำไหล น้ำมาแห้งก็เฮียมันมองหมดละ
ปรากฏบ่ตัวนี้ ความคืดสิว่า ถือคูตาผู้แล้วนำมาคือดีเนี่ย แต่เฮ็ดจะได้นี่คือนี่แหละ เลี้ยวมาทางนี้แหละ พี่บ้านอยู่พี่มาย้ำมาบ่ได้บ่
โอ้มือแท้
ย้ำมาลองมาดูน้ำขี้พงนี่ มาดองป้อยป้อยบ่ เป็นอะไรอย่างมันยกบ่ทันบ่
มันสั้นนะมันก็เห็นอยู่เนาะ
บ่แม่นมันปลาจุ้งกระดุ้งทีแล้วมันบ่เฮายกมันบ่อยากทัน นี่ไปประมาณนี้แล้ว มองใหญ่ยี่สิบดาง มองน้อยสองดางได้
ได้สักโตละปรากฏ
ปรากฏน่ะได้สองตัวน้อย
สองตัวน้อย บ่มีตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่
ทั้งอยู่พุ่นบัดมีแต่ป้าแหลวกับป้านะบ่อยน่ะ ป้านาเฮาเนาะ
เป็นหม่องอยู่นั่นแหละบางหม่องกับป้าหัวแข็ง
มันบ่เป็นปลาคือเฮาเนาะ
ปล่อยฟ้าถ้ามันลงสายหนึ่งว่าโตเฮาปลามือปลามือ
โอ้
นี่ฮอดพุ่นแล้วล่ะ
ไปเลยล่ะ
หลายหม่องตึก
ดึงไม้นั่นกินนะ
ไว้มาอีก ก็แล้วเฮ้ย มันไป
โอ้ยป้าป้าไปหันละจะไปบายมัน
หอยก็เต็ม มากเด้อกูเผา
ไปแล้ววันนี้ ก็มันก็ห้อยนี่แหละ
วานนี่จะเห็นให้ได้ปลาซิวน่ะไหลเดียว มื้อนี้บ่เห็น ขึ้นวิทย์แล้วบ่ ฟันแหละเขาเอาลงน้ำเนาะไหลมาก จืด ปรากฏเหลืองไอ้หอย เขาไปตึกสมทานมานะคู่กับเขาก็ว่าได้แต่ป้าอัน ปรากฏได้ ปลาไหลไก่ตัวใหญ่
ผม ผมจมลูกพี่
ถือเด้เนาะถืออัน ตึกก็ถือ แม่ปลานิ่นตัวนั้นถืออยู่แล้วพี่น้องถืออยู่แล้วเด้อ สิได้ต่อเนื่องสอง ลูกค้าจักหน่อยฝนตก
เริ่มน้อยๆแล้ว ที่ออกมา ปลานิ่น
ปลานิล น้อยพวกว่าคำถึงจะดุ้งรุ่นนั่นแหละโอ้ยฟืนทีเด้อ ปลานิล จบต้นไหนได้มาปีบมาแป้ง คลิปนี้ มาบมาบมาบอยู่เด้เบิดนั่นหรอบ่ สิเฮียมองได้เด้คือแจ้งมืดแจ้งมืดอยู่ ฝนกระตกลิ้นเลยเด้พี่น้องเอ้ย เด้อ ดองแท้ เมื่อไรบอก
ถ่ายเลยบอก ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ใช่พี่น้องตัวใหญ่ สีแดง
จะเป็นไฟ
หางแดง
เป็นไฟ
เจ็ดยี่สิบ สุดท้ายบ่บัด ฮอดใส่หลักฮอดบ่ ฮอดนี่บ่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้นี่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งต่ออีก สวัสดีพี่น้องเนี่ย
ลบ